ครับพี่น้องมื้อนี้ก็คือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้อง เสน่ห์ลูกอีสานเฮากับพาขึ้นมาเขาคือเก่าครับ หาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังไปพี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามื้อนี้สิได้เห็ดอีหยังเนี่ยมาปุ๊บกับพ่อปั๊บเลยพี่น้องเห็ดนาขาว วันนี้ประเดิมที่เห็ดหน้าขาว เอ้ยเห็ดหน้าขาวยังออกคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าขาวเห็ดหน้าขาว ครับแข็งดีครับ ประเดิมด้วยเห็ดหน้าขาววันนี้ ครับพออีกแล้วพี่น้องเห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าขาวเห็ดหน้าขาว โอ้ ก้นกระตากับท่านในห้องอยู่บัดที่นี่ เอาเก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้องห้องกันที่หลัง ครับเห็ดหน้าขาว นี่ครับดอกหนึ่ง พี่น้องดอกหนึ่ง งาม เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหน้าขาวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาวเห็ดหน้าขาว หลายดอกอยู่พี่น้อง พุ่นครับ ใต้ใบตองพี่น้อง เห็ดหน้าขาว พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนี่อีกหนึ่งดอก แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอก โอ้มันนี่ลี่อยู่ใต้ใบตองงามแท้มัน เห็ดหน้าขาวพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดหน้าขาวนำกันเด้อ สี่ดอกพี่น้อง สี่ดอกห้าดอก ก็อีกแล้วพี่น้องนี่ครับพี่น้องสองดอก เห็ดหน้าขาว ดอกใหญ่ครับเห็ดหน้าขาวเห็ดหน้าขาวดง เทิงเขาครับอยู่เทิงเขา งามบ่พี่น้อง เกี่ยงคุณลุน เห็ดกออีกแล้ว เห็ดกอสวยๆอีกแล้วครับท่านครับเห็ดกอพี่น้อง พุ่นพุ่นครับทั้งหลังพุ่นกับพี่อู้ทั้งพุ่นครับ พุ่นก็หลายดอกครับพี่น้อง พี่พี่น้องพี่ เห็ดกอเห็ดกอ อืมเห็ดกอพี่น้อง งามเลย ครับดอกนี้ ดอก นี่มีอีกบ่นี่ คุณพี่น้องดอกนึงอ่ะ ครับเก็บดอกนี้กันพี่น้อง กอเห็ดกอ กอพี่น้อง งามหลายงามแฮง ครับดอก มีดอกนึงพี่น้อง นี่อีกหนึ่งดอก งามเลยพี่น้องเอ้ย อืม โมเมนต์จีพ่อแกงพ่อซุปเลยพี่น้องไปที่นี่ ครับไปตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันพี่น้องเอ้ย พ่ออีกเลยพี่น้อง พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วโอ้ยเห็ดกอเห็ดกอนี่พี่น้องสองดอก ดอกนี้สิบ่หลายดอกเลยนี่คุณพี่น้องทั้งคุณก็มีอีกครับ ทั้งพี่ก็มีพี่น้อง กอเห็ดกอ พี่น้องเอ้ยเห็ดกอ นี่พี่น้องดอกนึง ฮัดเห็ดกอจังไหนมางามแท้ แข็งดีจังแข็งดีจัง พี่น้องดอกนึง เวลาดอกนึงเห็นแบบๆอยู่ตรงนั้น นี่เป็นโนบาทนี่ นี่เกิดนกอยู่ในป่าเถอะ เห็ดกอ พี่น้องยังมีอีกอยู่ท่านนี่เหมือดท่านนี่เหมือด โอ้ยมีจุ่มผู้อยู่ครับนี่ งามงามแห้งเลยพี่น้องดอกนี่ไหม จุ่มนี่ไหม โอ้โห ครับหาเลาะเบิ้งพี่น้องดอนนี้ ได้หลายดอกอยู่ครับดอนนี้ อีกแล้วพี่น้อง ดอนเก่าละยังอ้อมไปอ้อมมา <laughs> เห็นอีกคือเก่า ครับ ดอกนึงคุณพี่น้องดอกนึง นะครับดอกนึงดอกนึง ดอนเก่าเลยพี่น้องดอนเก่า ได้หลายดอกอยู่ครับดอนนี้ พี่น้อง โอ้ตั้งเธอเลืออยู่ ตั้งเธอเลอเลย เห็ดก่อ ได้เลยพี่น้องมันมัน โอ้พออีกแล้วพี่น้องหมุนอยู่ในป่าพี่ โอ้งาไม้หักเฮ็ดเป็นตกทับถือเงิน พี่น้องเออเห็ดกอเห็ดกอเห็ดกอ แข็งหักดังโป๊ะเลยพี่น้องไอ้ปันหักน้องไม้ แข็งดีหลาย พออีกเลยพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว พี่น้องอู้เห็ดกอพี่น้องเป็นจุ่มอยู่กันนี้ งามหลายพี่น้อง ครับนี่ครับดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งหลีอยู่นะครับเห็นบ่แดงๆงามหลายครับ เก็บนี่ก่อนพี่น้อง กอเห็ดกอ นี่ดอกหนึ่ง โอ้เป็นจุ่มอยู่ครับพี่น้องงามหลาย พี่น้อง นี่พี่น้องดอกหนึง นี่อีกหนึ่งดอก เก็บเห็ดกอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเห็ดกอเห็ดกอโอ้ยแข็งเปียกเลยตัวนี้ พี่น้อง เห็ดกอเดือนสิบสอง หาเบิ่งอีกพี่น้อง รุ่นเห็ดกอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดกอหลาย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 นี่พี่น้องดอกหนึ่งแดงใจวายอยู่นี่ แดงใจวาย อู้แข็งดีครับพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ขาวจานพาน โอ้ท่านนี่หมดอยู่พี่น้องเพี่ยอีกสองดอก ดอนเก้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ขาวจานพานนี่พี่น้อง ครับมีอีกดอกนึงพี่น้อง เฮ็ดนาเลี้ยง <laughs> หน้าแตกๆเอาเอาหลุดมือระบัดที่นี่ หลุดไปใส่ละ โอ้มีขาเดียวนึงกระโดดเนาะ โซมีสองขาอยู่ไม่ได้คุบพุ่นทีนี้ <laughs> พี่น้อง หาเก็บเห็ดน้ำกัน มวนๆครับไม่ต้องไปซีเรียสยุคโควิดเนาะ ว้ายพ่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ่ออีกแล้ว พี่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 นี่เกือบมัน เกือบมันเหยียบพี่น้องเอ้ยเสีย พี่พี่น้อง พ่อกันตอนเช้าน้ำแน่ก็มี พี่น้องเห็ดกอน้ำกันครับเก็บเห็ดกอน้ำกันเด้อ เห็ดกอเก็บเห็ดกอโอ้มันแห้งมันแรงอะไรมันก็แตกมันเนาะครับเนาะบ่มีน้ำรอเลี้ยงแล้วก็ได้ พี่น้องเห็ดกอ นี่พี่น้อง แข็งดีพี่น้องแข็งดีอยู่ครับ ออกเพิ่นถือแดดเพิ่นก็สีดำๆเนี่ย เพิ่นบ่มีน้ำ มีคาพี่พี่น้องเอ้ย พี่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  สองดอก สองดอกแข็งแข็งแดดก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มเหลี่ยมตาแล้ว พี่น้องพี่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  โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสีย นี่ยุดเลาะเห็นเสีย พี่น้อง เห็ดก่อหน้าแรง หน้าหนาวหน้าแรง แรงกับหนาวเนี่ย ขาวดีอยู่พี่น้องใช้ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้แตกแล้ว ขาวดีอยู่พี่น้อง เพิ่นถึงอยากหน้าแตกแน่จักหน่อย แต่ก็แกงได้พี่น้องแกงได้ ดอกได้หนาบ่แตกกระแดงใจไว พี่น้อง เห็ดก่อสวยๆ เห็นอีกดิยังอีกบ่ โอ้เห็นอ่ะมันไม่กันกันพี่น้อง โอ้ดอกนี่หลายดอกที่ครับนี่ นี่พี่น้องใบตองเงื้องนี่ว่ามันหยังนี่นี่ครับนี่ เห็ด <laughs> ครับ เดี๋ยวเบิ่งใบตองสีเงื้องเนี่ยแหละแม่นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ดอกนึง สองดอก โอ้พอกันตอนเผาปะเนี่ยแล้วคนนี้เอาเอาไปจ้ะไม่ต้องเอาดอกสองดอกนี่ โอ้ยางมาไกลเลยครับจะเห็นหรือเปล่า เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ เห็นแล้วครับเห็นแล้วบาทที่นี่ โอ้นี่เพิ่นก็ถือแดด เรื่องคนรุนนี่พี่น้องเลย ทั้งเสียงหักพี่น้องโป๊ะ ครับ เห็ดกอพี่น้อง เห็ดกอเหมือนเดิม ใช่ครับพี่น้องเอ้ยพ่ออีกแล้วเห็ดหน้ามุมใหญ่ครับ เห็ดหน้ามุมใหญ่ สองดอกพี่น้อง แข็งดีอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ เห็ดหน้ามุมครับ โอ้พออีกแล้วพี่น้องเห็ดหน้ามุมเห็ดหน้ามุม เห็ดหน้ามุมพี่น้อง หน้ามุมเห็ดหน้ามุม เห็ดหน้ามุมใหญ่ครับตัวนี้ นี่พี่น้องดอกนี้ นี่ครับดอกนี้ เห็ดหน้ามุมพี่น้อง มีดปาด มีดปาดหน่อย แข็งดีครับ ครับพี่น้องพ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วครับผมพ้ออีกแล้วครับผมครับผม เห็ดหน้าขาวไงพี่น้อง วานเห็ดตะไคร้สิครับดอกหนึ่ง ปูนดอกหนึ่งก็เริ่มเป็นจุ่มครับ เก็บเห็ดครับ เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหน้าขาวไง ดอกหนึ่ง นี่อีกหนึ่งดอก โอ้เสียดอกนี่ นี่เป็นจุ่มผู้ผู้เลยตัวนี้ นี่พี่น้องเห็ดหน้าขาวครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ เห็ดหน้าขาวใหญ่ บ่มีเห็ดตะไคร้ด้วยครับเห็ดหน้าขาว โอ้พออีกแล้วพี่น้องเห็ดหน้ามุม เป็นมูเลยพี่น้องเป็นยุ่มเลยเนี่ย จักดอกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้ามุมจังเลยมางามกระดอกกระเดียแท้ หน้ามุมมุมก็สวย ครับ หน้ามุมมุมก็สวยได้ ครับคือเห็ดหน้ามุม โอ้งามหลายพี่น้องแข็งดีครับ กวางกันอยู่พี่น้อง ว่ามันคนเก็บกวางกันไว้ที่สนุกไว้ ครับเป็นนี่ที่แล้วครับเห็ดหน้ามุมออกเป็นเงาเป็นเงา หน้ามุมไง ช่วงมันเป็นมูมูแล้วกะตาพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้ามุมนี่ เอาแมงอะไรเนี่ย โอ้ยเจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วพ้ออีกแล้ว เห็ดหน้ามุมคือเก่าครับนี่ เห็ดหน้ามุมพี่น้องสามดอก สามดอกสวยๆ เห็ดหน้ามุมพี่น้องโอ้กำลังเป็นจุ่ม จุ่มผู้ครับเห็ดหน้ามุมใหญ่ สามดอกพี่น้องตัวนี้แม่นบ่นี่ นี่แม่นพี่น้อง ครับพ้ออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้วโอ้เห็ดหน้ามุมพี่น้องพี่มึงใบตองมึงเพิ่งนี่ครับนี่ โอ้เอาได้บ่น้องมันสิพ้อกันตอนเฒ่าใช่หรือเปล่าที่นี่ นี่ครับเห็ดหน้ามุมออกจังซี่ล่ะพี่น้องเป็นมู เป็นเงา โอ้ยเน่าเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายแห้งครับที่นี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งกัน โอ้เน่าถิ่มหมดเนาะ เลือกเอาพี่น้องเอ้ยจังไดได้มาพ้อกันตอนเฒ่าเด้ ครับเห็ดหน้ามุมที่ออกนี่สิเลยพี่น้องที่ออกเป็นเงาเป็นเงา เป็นเงาเป็นเงาโอ้แกงได้บ่นึง ได้อยู่ครับเรียกเอาเรียกเอาพี่น้อง เรียกเอาเรียกเอา ดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้ก็ฮอดบ้านบ่นี่บ่ฮอดดอกเนาะ เอ้ยพ้อกันตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นตาสะออน เน่าทิ่มพี่น้องพูด เอาปกไว้แค่เป็นซ้ายครับอ่ะพี่น้องมาเบิ่งดอนนี่พี่น้องบัดนี้ เคยเอามาหาเบิ่งลูกนี้บ่ เคยออกแต่เก่ามันออกเลยครับเคยออกนี่ครับพี่น้องพอแล้ว เจออีกแล้วออกกิ่งกิ่งโอ้ การลานมาดอกไงท่านนี่ พออีกแล้วพี่น้อง อือออกอยู่ดีดอนเคยออกก็ออกคือเก่าเนาะ ดอกหนึงครับพี่น้อง ขาวจันทานนี่พี่น้องแต่เพิ่นหนึ่งเตียก น้ำไหล ดอนเคยออกก็ออกเหมือนเดิม โอ้ยพออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดตะไคร้ดง ช็อตเด็ดเด็ดเห็ดตะไคร้ดง เป็นจีอยู่พี่น้อง แล้วดอกนึงเห็นแวบๆอยู่ข้างบน เห็นพี่น้องเห็ดตะไคร้ดงเห็ดตะไคร้ดง เห็ดตะไคร้ดงเห็ดตะไคร้ดง โอ้หลายดอกที่พี่น้องพี่พี่พี่น้องดอกนึงอ่ะ นี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกนึงนี่ดอกนึง โอ้ยมองพี่ผมเป็นดอกนึงเลยพี่น้องหมู่นึงเลยครับบัดนี้ ที่หมู่นึงอ่ะ เออ หมู่ที่เท่าไหร่ <laughs> หมู่ใหญ่ครับหมู่ใหญ่ เห็ดตะไคร้ดงพี่น้องเอ้ยสวรรค์หลายบาทที่นี่เป็นหมู่เลยบาทนี่ หนึ่งดอก เห็ดเห็ดตะไคร้ดงพี่น้องเอ้ย สองดอก สามดอก สี่ดอก งาม ดอกที่ห้า จะไปทางที่ชลาหรือเปล่า ยังอยู่พี่น้องยังเกี่ยวได้อยู่ ครับยังเกี่ยวได้อยู่พี่น้องแข็งเลย ยังเกี่ยวได้ยังเกี่ยวได้ จากดอกระบูดบาดลืมแล้ว ครับแต่ไข่ดงพี่น้อง โอ้เป็นหมูเลยพี่น้องมึง นี่ดอกนึง อีกหนึ่งดอกอยู่ตรงนี้โอ้ยลี่หญ้าอยู่บัด บ่ชลาอีหลีซะเลย ยังยังพี่น้องยังอยู่ ยังโอเคอยู่ยังขาวๆอยู่ ยังโอเคอยู่ เออเห็ดตะไคร้ดงพี่น้องเลย งามงามงามสวยๆ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ดตะไคร้ดง เห็ดกออยู่ทางใต้พี่น้องเอ้ยมาพอเห็ดตะไคร้ดงปกหน้าไปอีกละ นี่พี่น้องอีกดอกนึงครับหมู่เดียวกันละพี่น้อง หมู่เดียวกันกับวังเป็นหมู่หันละเพิ่นนี่ คือสิบ่ถือหมู่วันนี้มาอยู่ผู้เดียว เห็ดตะไคร้ครับเห็ดตะไคร้ดงอีกดอกนึงพี่น้อง โอ้วานบ่มีหมู่มีหมู่อยู่ตัวนี้ โอ้เหี้ยมันมาลี่อยู่ในหญ้าพี่ นี่ครับพี่น้องเห็ดตะไคร้ดงครับ เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ไม่รู้ ครับเห็ดตะไคร้ มาเบิ่งอีกก็เห็นอีกพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้ามุมพี่น้องเบิ่งเป็นหมู่เลย เห็ดหน้ามุม เห็ดหน้ามุมไงพี่น้อง มาเก็บน้ำกัน โอ้เป็นจีอยู่พี่น้อง เป็นจีเป็นจีโอ้ยจะเฝ้าตัดทนคาเนี่ยเนาะ มันหลายผด ตัดแน่นิดน้อยกัน เห็ดหน้ามุมพี่น้อง เห็ดหน้ามุมกับเห็ดหน้าขาว เห็ดหนามพอคุมมุมพี่น้องก็เลยเห็ดหน้ามุมท่านเพิ่นว่า มัน หน้าบ่ขาว คือเห็ดหน้าขาวเขาก็เลยเอิ้นเห็ดหน้ามุม พอคุมมุมครับเก็บใส่ตาเลยพี่น้องกันที่ไหน ตัดที่หลังเสียงคนมาแล้วบ่ไหวแล้ว ครับคนก็มาหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ได้ยินเสียงห้องเอิกอากเอิกอากอยู่ เก็บก่อนนะพี่น้องเนาะตัดขาที่หลัง ขี่มัน พี่น้องเอ้ยเอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อนสิเหยียบ สิเหยียบมันสิเหยียบ เก็บเอาดอกน้อยๆเดี๋ยวก่อนมันสิบ่เห็น มันสิลืม โอ้นี่พี่น้องเอ้ยเห็ดหน้ามุม ครับหยุมเอารถแล้ววะ เอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมีอีกบ่โอ้หุ่นดอกนึงเคยเลยพี่น้อง ดอกนี้อีกดอกนี้ดอก เก็บเลี้ยวเพิ่นก็คือสิมาหอดพอดีแล้วเหลียวเบิ่ง เพิ่นก็ได้โอ้นี่ครับพี่น้องดอกนึงโอ้ เห็ดหน้ามุมเห็ดหน้ามุม เห็ดหน้ามุม นี่พี่น้องโอ้ยพี่พี่น้องมันไม่ตาพี่ก็มีอีก ยังเหลือยังเหลือ ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ อืม ยังเหลืออยู่โอ้หักแล้วนี่ เอาได้ปะนี่ โอ้เอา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  ครับพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้ามุม พี่น้องใกล้สิเตรียมตาแล้วครับ สองเห็ดสามเห็ดเห็ดหน้ามุมเห็ดหน้าขาว เห็ดตะไคร้ดงเห็ดกรอเอ้ยพี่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 น้องพี่พี่พี่ พออีกแล้วหมูเก่าแล้วล่ะครับดอนเก่าพี่น้อง เห็ดหน้ามุม เออผมพี่น้องเบิ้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 ง เบิ้งน้ำกันเบิ้งน้ำกันเก็บน้ำกันพี่น้องเอ้ยพี่ดอกหนึ่งพี่ดอกหนึ่ง นี่พี่น้องทั้งในพี่ก็มี โอ้โหเป็นหมู่เลยเป็นฝูงเลย ครับพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้ามุมพี่น้องเอ้ย ชื่อไม่สวยแต่ดอกสวย ครับเห็ดหน้ามุมพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้ามุมเห็ดหน้ามุมเก็บกล่องไว้ก่อนพี่น้อง เอาตามาใส่ กล่องก่อนเก็บกล่องก่อน สวยจังเลย นี่พี่น้องพี่ อืมอยู่ในตาพี่ เก็บกล่องไว้ก่อนพี่น้อง กล่องนี้ละ กล่องไว้ก่อนกล่องไว้ก่อน เฮ้ย โอ้โหเก็บใส่ตาพี่น้องบ้าเนี่ย เก็บหนัง เก็บใส่ตาเก็บใส่ตา งามบ่พี่น้อง งามหลาย เห็ดหน้ามุมใหญ่ เห็ดหน้ามุมใหญ่ หน้าคู่มุมก็เลยเห็ดหน้ามุม ขาวจันพานอื่นเห็ดหน้าขาวเนาะครับเนาะ อันนี้เห็ดหน้ามุมพี่น้อง ครับอีกแล้วพี่น้องเห็ดหน้ามุมดอนเก่าแล้วพี่น้องเก็บอยู่ดอนเดียวๆนี่ละ โอ้ดอกงามหลายพี่น้องเอ้ย ดอกบางไงพี่น้อง เห็ดหน้ามุม พ่ออีกแล้วพี่น้อง พ่ออีกแล้วเห็ดหน้ามุมคือเก่าแหละครับ เห็ดหน้ามุมโอ้แบกขวานเทเลอร์ขึ้นครับเห็ดผู้ใดว่ามีขาเดียวมันแข็งแรงอยู่พี่น้อง ตัวสองขานี่ไว้คัก แบกขวานขึ้นอยู่เนาะ มีขาเดียวนี่ก็ได้ เห็ดหน้ามุมพี่น้อง เห็ดหน้ามุมเห็ดหน้ามุม โอ้พออีกหมู่หนึงเลยพี่น้อง เห็ดหน้ามุม หมู่นี่ดอกน้อยครับแต่เห็นเป็นหมู่อยู่ โอ้ หมู่ครับเห็ด เห็ดหน้ามุมพี่น้อง เห็ดหน้ามุม แข็งแข็งดีพี่น้องมันบ่ถือฝน ถ้าหน้าฝนนี่ก็โอ้ ไม่ต้องพูดถึง ครับ เห็ดหน้ามุมพี่น้องเอ้ยดอกนี้คือสิบ่ได้ดอกนี้เนาะ ปล่อยเพิ่นไว้ซะดอกเอาบ่ได้ก็ได้ ดอกนี้ขึ้นบ่ได้ ดอกนึง มันมีขากระโดด พี่น้อง อีกสองดอกนึง เงียบเป็นกระตาตั้งพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้วก็เหลี่ยมตาเริ่มตาไล่แล้วบัด เห็นแน่บ่เห็นแน่พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้ามุม ดอกข้างใต้นี่ได้บ่ ดอกข้างใต้เอาไว้เพิ่นมีหมู่ซะซั่นเอา โอ้ยสิวนอยู่ดอนนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ ครับดอนเห็ดหน้ามุม นี่พี่น้องดอกนึง โอ้แบกขี้ดินเทอเลยอยู่เพิ่นนี่ โอ้แข็งดีหลายพี่น้องเอ้ย สองดอก งามพี่น้องเก็บหน้ามุมงามๆพี่น้องเอาเบิ่งอีกหมู่หนึงพี่น้องเอ้ยเพีย เห็นหมู่แล้วพี่น้อง เห็ดหน้ามุม ออกจังซี่แหละพี่น้องเห็ดหน้ามุมออกเป็นหมู่เป็นหมู่ เป็นเงาเป็นเงาพี่น้องเพียเพีย นี่ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนแล้วค่อยเก็บ ปาดหญ้าออกก็น้อยพี่น้อง เบิ่งน้ำกัน เบิ่งน้ำกันรุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้ามุมเห็ดหน้ามุม พี่น้องสองดอก เป็นเงาเป็นเงาครับเห็ดหน้ามุมนี่ครับ พี่น้อง เบิ่งอีกเบิ่งอีกเพียเพียเพีย เออตีโทษพี่น้อง เอาเอาเก็บกวางไว้ก่อนพี่น้อง เบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งน้ำกันเก็บน้ำกัน เสียงอีหยังเนาะบาดที่นี่ มามาพี่น้อง พี่น้องมันก็มาเก็บเห็ดคือกัน ไอ้คุงคุงมา เห็ด หน้ามุมอีแม่เอ้ยหาเก็บเอา พอได้อยู่ดอนนี่ พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้แกงอยู่ดอก เบิ่งนี่ผมพ่อหมู่หนึงนี่ใหญ่เติบอยู่ อืม เห็ดหน้ามุม งามบ่พี่น้อง เห็ดหน้ามุมสวยๆใส่ตาใส่ตา เก็บมาใส่ตา ตอนขึ้นมาที่แรกตาใหญ่ใหญ่พี่น้อง เก็บไปเก็บมารู้สึกว่ามันสิตาน้อยแล้วล่ะบัดที่นี่ <laughs> ตอนที่แรกว่าท่านได้เห็ดตาบอกไง เมื่อได้เห็ด ทรงสีตาน้อยเด้อบาดนี้ ครับน้องเอ้ยไปไปรุ่นน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย พ่ออีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดกอคือเก่าแล้วครับ ขาเน่าน้อยหนึ่งครับ งามๆพี่น้อง พ่ออีกแล้วครับ พ่ออีกแล้วพี่น้องไอ้แดงจ่ายวายเลย อู้ยดอกงามหลาย ก็พี่น้อง
เอา เริ่ม
อ่ะพี่น้อง สรุปผลงานเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้เต็มตามือเกือกคือเก่า ที่เรียกมากะว่าเอากะว่ากะตาไงเก็บไปเก็บมากะตาน้อยพี่น้องคันเห็ดหลาย ครับเต็มตาคือเก่าพี่น้อง ครับเห็ดกอเป็นจูมเป็นหยังอยู่ครับเพียเห็ดตะไคร้ เห็ดหน้ามุม ครับ มีแต่งามๆเลยพี่น้อง ครับ จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเขาจะได้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับว่าเขาจะพาไปเบิ่งอีหยังอีกหลายๆอย่างครับอีสานเขา ครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ คือจีพ่อไปแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะเออให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะครับเด้อ ขึ้นโคกให้ได้เฮ็ดเต็มตาจังซี่แล้วเนี่ยเออลงหน้าให้ได้กบเต็มคลองครับนอนหลับฝันดี เอองวดนี้ก็ สามตัวเน้นๆนะพี่น้องเด้อ สามตัวเน้นๆครับ สวัสดีครับ เต็มมือเกือก <laughs>